โอเคครับผมต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะทุกคนนะวันนี้ผมก็พามาลุยกันที่เกม สาวคาวบอยได้ดีนะผู้ชมนะด้วยงบ580นั่นเองนะผู้ชมนะก็รอบนี้คือเอามาไม่เยอะไงคืองิ้วอ่ะผมมาได้งิ้วในช่วงท้ายๆก็ถือว่าโอเคนะเป็นเกมเก่าที่เราแบบ ไม่ค่อยได้มาทำนานเพราะว่างิ้วนี่อาจจะอยู่ในช่วงแรกๆของ PG ที่ว่ามาเลยนะผู้ชมนะก็เดี๋ยวลุยกันที่ สาวคาวบอยแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะโอเคแค่ไหนผมเอามาก็ไม่ค่อยที่จะเยอะวันนี้ก็จะเล่นใน bet ต่ำๆที่สุดจะไม่เกิน bet 3แล้วกันนะผู้ชมนะเพราะว่าจะดึงคนดูให้กลับมาซะหน่อยเพราะว่าการที่ผมทำ bet น้อยอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบดีกว่าคนหมู่มากนั่นเองนะผู้ชมนะก็โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันที่สาวถ้ำเฮ้ยสาวถ้ำก็บ้าละสาวคาวบอย <laughs> ด้วยงบ580ครับผมเพราะไม่เกิน bet 3ลุย ก็ซื้ออยู่ประมาณ220 225ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็อยู่ประมาณนี้แหละของฟรีไหม เราได้ลุ้นของฟรีนะครับเราจะได้ไม่ต้องซื้อเสียไม้แรกเลย ตัวสุดท้ายลูก สุดท้ายของสุดท้ายมันจะลงอยู่แล้ว โอ้มันจะลงอยู่แล้วมา ไม่ลงกูซื้อให้มา ไม่ลงกูซื้อให้ <laughs> จัดให้ครับ คือวันนี้ผมขอกำไรสักประมาณ 500-600 ก็ได้นะครับหรือ 1,000 ได้ยิ่งดีนะครับผู้ชมนะ ซึ่งจะเป็นแบบสำหรับพวกแบบทุนน้อยๆก็ถือว่าได้ไต่เต้าขึ้นไปอีกนิดนึง อย่าลืมนะว่าผมจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ สวย สวยคูณ32มาดิ288กำไรกูเข้าวันเนี้ย กำไรกูมา กำไรมา70 บาทแล้วตอนเนี้ย มาก็นับนะนับนะนับเหมือนกันนะครับ กำไรน้อย ก็ถือว่าคุ้มสำหรับพวกเรานะครับ เพราะว่าเราเอาทุนมาแต่ถ้าได้กำไรเยอะก็ดีไปอีกอย่างนะถ้าสมมติว่าเราเอามาสัก1,000เราได้สักประมาณ 2-3 พันนี่ผมมองว่าโคตรจะคุ้มนะครับชมนะคุ้มแบบคุ้มมาก มา สวย แต่ถ้ามีคูณนะผมบอกเลยว่าตายเมื่อกี้เนี่ยเอ แน่นมากครับ สวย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 บวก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 โอ้ย ถ้าได้หน่อยนะลูกขออีกทีท้ายพายุจงมา300 กว่าบาท <laughs> โอ้เท่ากับได้100 กว่าบาทเลยได้มา100 กว่าเลยนะผู้ชมนะเพราะว่าเราซื้อไปแค่200 กว่าได้300ก็ถือว่าคุ้มอยู่ อ่ะ10 รอบครับ ล้างเบ็ดไปก่อน10 รอบแล้วผมจะซื้อไปอีกไหม วันนี้คือต้องได้อย่างน้อยคือ500อ่ะจริงถ้าไม่ได้ถึง500ก็คือ ตายชีวิตเนี่ย ต้องมีมั่งแหละมันต้องมีวันของเรานะทุกคนนะ มา สวย ไปต่อครับ สวยดิ เจไหม คือแตกหายแตกหายไหลนอกช่วงนี้ก็เงียบเหมือนกันนะเอาตรงแล้วอะ ดูดิ ไป225ครับผู้ชมเบ็ด3คือเราซื้อไม่เกินนี้อยู่แล้วนะครับผู้ชม ป่าเริ่ม10รอบครับคือวันรอบนี้ขอสัก500ลูกขอ500 500พอ500ถึง600นะถ้าเอาให้พ่อได้พ่อก็เอา9 บาทครับเหลือ8รอบผู้ชม คือ แตกในลักษณะครั้งเนี้ยคือผมไม่เอาผมต้องการที่จะเบิ้ล2เบิ้ล3นะเพื่อให้ไป ต่อยอดด้วยผู้ชม เนี่ย โอ้โหเคมาไม่ได้สวยแน่เลย เสียดายครับผู้ชม ต้องการให้มันเบิ้ล2เบิ้ล3นะครับผู้ชมนะ1มัน8ใช่ป่ะ8ก็จะไปคูณ16คูณ16ก็ไป32คูณ13 2ก็ไป64นะผู้ชมนะมันจะแบบนี้ครับ สวย อุ้ย หน้าแดงไม่มามาดิ500ถือว่าได้อยู่นะ หน้าแดงไม่มาแต่เสียดายมาก โอ้เหลือ3รอบคือได้กำไรสัก500ผมคุ้มมากผมหยุดนะผู้ชมนะถือว่าได้ ผมไม่ได้ซีเรียสเลยวันนี้คือผมบอกแล้ว500 600ก็ได้ 1,000 ก็ดีนะครับ เพราะวันนี้เอามาแค่580ไม่ได้เอามาเยอะมากแต่ได้มาแล้วตอนนี้คือ585ครับถือว่าคุ้มนะ ไปเหลืออีก3รอบครับ สวย อุ้ยหมวกแถว3ไม่มาถ้างั้นได้ต่อครับ โอ้โห มาเคมาสวยสวยดิสวยดิ เอโหเอไม่มาต่อมาดิ800มามึงมาดิกำไรตอนนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ตีไปเลย900ครับผู้ชม 900แล้วเหลืออีก1รอบเผื่อมีท้ายพายุให้เห็นนะจ๊ะ โอ้ถือว่าได้อยู่ไม่ได้คิ้วขี้เหร่อะไรนะเบ็ด3นะครับ คุ้มคุ้มครับคุ้มไม้นี้คุ้มคุ้มมากผมบอกเลย คุ้มแบบคุ้มจริง ท้ายพายุ มาพายุยังได้อยู่มายังได้อยู่แหละให้เล่ามา16มาดิ144หมวกโอ้หมวกไม่มา มา ถือว่าคุ้มคุ้มแบบคุ้มมากเกือบพันครับผู้ชมวันนี้มาดิ เกือบพันครับถือว่าคุ้ม เบ็ด3ได้มา 1,000 เลยนะผู้ชมนะรวมแล้วหักออกไปก็คือผมได้มาทั้งหมด ราวๆประมาณ800เลยนะไม้เนี่ยกำไร800นะรวมทุนแล้วก็ 1,000 นะไม้เนี่ย โอ้โห ถือว่าคุ้ม คุ้มแบบคุ้มเลยนะผู้ชมนะโอ้โห โอ้โห ทั้งหมดก็ 1,400 นะครับรวมไปแล้วผมได้กำไรมาทั้งหมด900กว่าเลยนะเกือบ 1,000 แล้วผู้ชมนะก็โอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้อาต๋องจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็ถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวไปเจอคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับเรื่องสปอนเซอร์แล้วก็กิจกรรมที่จะจัดเล็กๆน้อยๆให้กับพี่ๆและน้องๆได้เล่นก็โปรดติดตามรอไปก่อนนะผู้ชมนะผมจัดให้แน่นอนนะครับผม